ละสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม เอาละในครั้งนี้เราจะทำการเล่น challenge กันอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ก่อนอื่นก็เปิดกล่องประจำวันขึ้นมาก่อน ได้เป็น Monkey Money เอาล่ะไหนดูซิ oh boy here we go again ไหนขอดู <laughs> Here we go again เอาจริงดิ มันให้เล่นตัวน้อยมากอะ หวังว่าจะเอาอยู่นะครับ ทำอะไรไม่ได้นอกจากเชื่อมั่นครับ ก่อนอื่นก็ hero ก่อนเลย ทุกตัวต้องโจมตีพรางตัวเป็น hero ไว้ตรงกลางจะดีกว่าหรือเปล่านะ hero ไว้ตรงกลางน่าจะดีกว่านะผมว่าจัดไป
With enough fuel and air, everything.
ลุย ด่านนี้ครับถูกจำกัดให้ใช้นอกจาก hero ก็แค่ เจ้าตัว Monkey Ace 2 ตัว เจออย่างนี้ไม่เหนื่อยก็แย่แล้วครับแต่ไม่เป็นไร ยังป่าเบิร์ดซ่อมได้ครับ ประเด็นน่าจะเป็นเจ้าตัวเหล็กพลางตัวในด่าน 49 เราต้องเตรียมการจัดการพวกนั้นมาก่อน สเปกเตอร์ช่วยได้แต่ราคาไม่แน่ใจว่าจะเก็บได้หรือเปล่านะ ราคามันแพงมากครับ แล้วทุกตัวต้องทำให้โจมตีพรางตัวได้ซึ่งถูกบังคับให้อัพสายกลางอีกโอ้ เอามาก่อนเลยละกัน และก็ไปสายล่างผมว่าเราต้องสแปมเจ้าตัวนี้เนี่ยแหละ ใช้คำว่าสแปมเหรอเล่นได้แค่2ตัวนี้กล้าใช้คำว่าสแปมเหรอเนี่ย มันน้อยมากครับ ไม่เป็นไร ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับด่านนี้มันอยากจะทดลองอะไรเรามากผมก็ ต้องลองดู โอเคมีการปล่อยระเบิดช่วยออกมา ผมแอบกังวลด่าน 95 อยู่นิดๆนะหรือว่าถ้าจะเอาชัวร์เราก็ไปเล่นสายกลางก็ได้ละมั้งเพราะว่าถ้าเป็นสายกลางการจัดการกับ ไอ้พวก DDT ก็จะง่ายหน่อยไม่ต้องแบบว่าลุ้นเพราะถ้าจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยผมจำเป็นต้องมีสเปกเตอร์2ตัวเนี่ย ซึ่ง ในด่านที่การเงินจำกัดมากขนาดนี้ ผมไม่แน่ใจอะไม่งั้นก็ต้องใช้ความสามารถของ hero ช่วยไปก่อน ก็อาจจะได้นะเอาตรง โอเคต้นเกมมามันไม่ได้ยากอยู่แล้ว เดี๋ยวได้ 1,900 ไอ้พันเนี่ยแหละ 1,870 หรือว่า 1,900 เนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะเลย ช่วยในการเคลียร์บลูนได้ดีมากครับ แต่ตัวเหล็กพลางตัวนี่นะสิ จริงๆเรื่องการยิงตัวเหล็กเนี่ย เราให้ hero ช่วยก็ได้เหมือนกันนะ เพราะ hero มัน buff ได้ครับ ถ้ามันยิงได้ครบจำนวนหนึ่งอะ มันจะ buff ไฟออกมา ซึ่ง buff ให้กับเครื่องบินของเรา แต่เครื่องบินของเราก็จะมีความสามารถในการโจมตีเหล็กได้ ใช้วิธีนั้นก็ได้นะ อาจจะไม่ได้ลำบากขนาดนั้น โอเค ตอนนี้การป้องกันดีขึ้นหน่อยหนึ่งละ เพราะว่า มีการโจมตีที่ดียิ่งขึ้น ดีกว่ายิงแบบเป็นวงเฉยๆ แต่นี่ยิงติดตามแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่มอีกลำโดยเร็ว จะไว้ตรงไหนก็ได้ครับ แต่ขอให้มันอยู่ใน ระยะของ hero ของเรา เพื่อเวลาเขา buff ไฟมันจะได้โดนด้วย ต้องให้ตีพังตัวเป็น แล้วเราค่อยเลือกกันว่าจะไปสายทางไหน โอเค <coughs> พอพังตัวมันตีเป็นมันก็ หมดความกังวลไปได้นิดนึง สีม่วงไม่มีปัญหาอยู่แล้ว สายบนดีไหม สายบนดีไหม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ Specter 2ตัว ผมเอาไปเป็นทาง Specter แล้วกันนะ กัดฟันแล้วก็รอซื้อให้ได้ไปเลยแล้วกัน แต่ผมจะซื้อ Never Miss Targeting มาอีกตัวหนึ่งก่อน เพื่อเพิ่มการป้องกันให้ดียิ่งขึ้นครับ เห็นไหมมันได้รับการ buff ทำให้เหล็กโดนยิงได้ อาจจะใช้วิธีนี้ในการจัดการเจ้าพวกเหล็กพังตัว ในช่วงต้นเกมก็คือด่าน 59 ไปก่อน แล้วก็ hero ปรับเป็น strong ได้ละ โอเค โดยรวมผมถือว่าไม่ได้แย่มากขนาดนั้น Specter 2ลำน่าจะเอาอยู่ แต่ พอมันเป็น Specter แล้วการโจมตีของมันจะเหมือนจะด้อยลงนิดนึงอ่ะ คือมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะว่ามันจะถูก ล็อกให้โจมตีแต่ first เท่านั้น แต่ก็โอเค สบายสบายอยู่ กระสุนที่มันปล่อยออกไปมันก็แอบเยอะ 24,400 ราคาแพง แต่ว่าถ้ามันทั้งเกมมันให้เราอัพได้แค่นี้ก็น่าลอง ลองดูครับ ถ้าได้ตัวแรกมาผมว่าก็เฮ้ยแอบ happy นิดๆนะ ตอนนี้ก็ ทำอะไรมากไม่ได้แล้วครับ มันขึ้นอยู่กับ การดูต่อไปอะว่าแค่นี้มันจะไปได้ไกลขนาดไหน ตัวเหล็กก็ใช้ hero ช่วยกับการ กระสุน buff ของ hero จนกว่าเราจะได้ Specter แล้วก็จะสบายเลย เซรามิกก็แอบสู้ได้อยู่ Oh boy here we go again <laughs> ชื่อด่านนี่สุดจริง โจมตีเข้าไปครับ โมแอปไหวไหม ตัวเดียวเอง สบาย โอเค เราชนะ challenge แบบธรรมดาแล้ว เทคนิคการเล่น challenge นี้คือตามปกตินะ โยนตัวลงไปครับ จบ มันง่ายๆแค่นั้นเลยจริงๆ แต่เราจะท้าทายตัวเองต่อเพื่อไปให้ได้ถึงด่าน 100 เครื่องบินทุกตัวคนมีเห็นพังตัวอย่างที่บอกเนาะ แล้วเราก็จะผ่านด่านนี้ได้แบบสมบูรณ์ มา challenge ธรรมดา ถ้าจะไปด่าน 100 เราก็ต้องเลือกสายที่จะไปกับมันให้ได้ดีที่สุด ซึ่งผมว่าไม่สายบนก็สายล่างอะ แต่ผมเอาเป็นสายล่างดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็น Specter เฮ้ย หรือว่าเรา Specter ตัวหนึ่งแล้วก็ เปลี่ยนเป็นสายบนอีกตัวหนึ่งเอาไว้สู้ โมแอปต้นเกม แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราใกล้จะได้ 24,000 ได้ใกล้ได้ Specter ตัวแรกแล้ว ถ้าได้ Specter มาผมว่ามันก็ ช่วยป้องกันต้นเกมได้ดี และข้อดีของการไปสาย Specter ก็คือว่า ตัวของพวกมันเนี่ยจะบินอยู่กลาง map แบบนี้เนี่ยแหละ ทำให้แบบว่ามันสวยกว่า <laughs> มันสวยกว่าหน่อย ก็ได้ Specter แล้วครับ Ace of Spades ไปเลย Specter มาดเขาให้ โอเค ทีนี้เรื่องตัวเหล็กอะไรก็ไม่ค่อยกังวลละ ชิวๆ เสียงเพลง <laughs> มันเหมือนมีความแบบ กระตุกงึกงักยังไงไม่รู้เนาะ โอเค แต่ผมไม่ค่อยเชื่อว่าผมจะเอ้ย มัน 76,000 เองอะผมเก็บตังค์ไปเรื่อยๆไปเลยแล้วกันนะ ราคามันไม่ได้แพงถึงขนาดแบบจับต้องไม่ได้ครับ Specter อะ หมายถึง Flying Fortress อะถ้าอัพ tier 5 มันยังพอแบบจับต้องได้หน่อย ไม่ถึงกับแบบโอ้โหแพงมากไม่มีทางมี ผมว่าอาจจะซื้อได้ถ้าได้มาก็น่า จะโอเคประมาณหนึ่งเลยนะครับ
Wait.
โอเค
Incinerate.
ถ้าอีกตัวหนึ่งเอางี้ดีกว่า ผมลองเก็บเงินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะซื้อ tier 5ได้ แล้วผมค่อยคิดครับว่าจะยังไง จะเอาเป็นสายบนไหม หรือจะเอาเป็น Specter อีกตัว มี option ให้เลือกเยอะมาก มาเลย มาก็โดนยิงอยู่ดิจะรึด โอเค การโจมตีใส่พวกเรือบินง่ายยิ่งขึ้นครับ ดูมีความชิลมากยิ่งขึ้น ดี โอเค ตอนนี้เราสามารถที่จะซื้อ Specter อีกตัวหนึ่งได้แล้ว แต่อย่างที่บอกครับ เราจะเก็บเงินเอาไว้ก่อน เพื่อดูต่อไปว่า Specter ตัวเดียวนี้ไหวไหม ถ้าไม่ไหวเราจะทำการเพิ่มมาอีกตัว แต่ถ้าไหวเราจะเก็บเงินยาวๆไปยัน Flying Fortress โดยรวมถือว่าแอบดีอยู่ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ กี่หมื่น 26,000 27,000 หรือนิดนึงก็จะ 30,000 ราคาของมันประมาณ 75,000 กว่าๆ 76,500 อาจจะได้อยู่นะครับ นี่การใช้ Specter ตัวนี้นี่แข็งแกร่งจริง แต่ Bloon ก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นไปเหมือนกันนะ เริ่มมีแบบว่า ระดับเสริมเหล็กเริ่มผุดขึ้นมามากขึ้นละ โอเค ยิงเข้าไปครับ เรียบร้อย 33,000 พอมีประมาณเท่าไหร่นะ 38,000 เนอะ ก็จะคือครึ่งทางของการอัพ tier 5 แต่นี้เล่นไม่ค่อยยากเลยครับ คือการวางไปเท่านั้นเองอะ เราก็จะสามารถชนะได้แบบสบาย แต่ก็ยังไม่ชัวร์ ถ้ามันสู้พวก เรือบินยาก มันต้องเล่นกับเครื่องบินสายบนไง มันถึงจะจัดการกับพวกเรือบินได้ดีหน่อย แอบเห็นความลำบากนะ แต่ในเมื่อมันยังไหวเราก็จะเก็บเงินไปเรื่อยๆแบบนี้ดูก่อน แต่ถ้าไม่ไหวก็แค่เพิ่ม Specter อีกตัวหนึ่ง ก็จะมี Specter 2ตัว หรือว่าขายเครื่องบินตัวนี้ แล้วเปลี่ยนเป็นสายบนก็ได้เหมือนกัน option มีเยอะครับ แบบนี้ได้ยินตัวเหล็กแต่ว่า Spectre ยิงเข้าสบายๆลำบากยังไงเรายังมีความสามารถของ hero ได้กดครับเพื่อเผาทั้ง map แล้วก็ buff บวก Attack ออกมา ก็ไม่เร็วนะโดยรวม ยิงเข้าไป ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 43,000 ไม่ไกลเกินรอครับไม่ไกลเกินรอ ยิง อย่าไปปล่อยพวกมันมาได้ 45,000 46,000 บอมเข้าไปครับ มาหนาไงก็ไม่น่ายังไม่รอดนะยังสบายสบายอยู่ กำลังจะเจอด่าน 80 แล้ว CMG เดี๋ยวดูว่าแค่นี้มันสามารถชนะได้หรือไม่ ยิงเข้าไปครับ 50,000 ขาดอีก 20,000 กว่า แต่ถ้าได้ Flying Fortress ผมค่อนข้างแบบเฮ้ยเปราะเลยอะสบายใจขึ้นเปราะหนึ่งเลย เพราะว่าพลังในการทำลายของเขานั้นมันโอเคมากๆเลย โอเคบลูมันก็ยังไปไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ก็ค่อนข้างที่จะจบเร็วอยู่ 55,000 แล้วครับ <laughs> ขาดอีก 20,000 กว่า 20,000 นิดๆความฝันจะเป็นจริงแล้วครับทุกคน เนี่ยมันก็เริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆอ่ะ จริงอ่ะพวกเรือบินนี่ มันหาดีจริงๆแต่ถ้าจะให้ดีๆนะเราควรที่จะมีเรือบิน เราควรมีเครื่องบินสายกำจัดเรือบินคือสายบน แต่ว่าสายเนี้ยมันครบเครื่องกว่า โอเค โจมตีครับถ้ามาน้อยๆอ่ะสบาย มาตัวเดียวผมก็ยังสบายนะเพราะว่ากระสุนของสเปกเตอร์ จะไปโจมตีใส่ตัวนั้นแบบเดี่ยวๆเลย 63,000 จัดไปเลย สบายใจมากๆครับ 65,000 เหรอ <laughs> อีกหมื่นกว่านิดๆอีกหมื่นเดียวอ่ะจัดมา จะได้แล้วครับ ถ้าได้ Flying Fortress มา มันเหมือนกับ มันดีกว่านี้เยอะมากครับ 68,000
COMG. Burn.
มา CMG เผามันเลย เผา เฮ้ย อึดเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ แต่มันโดนการเผารัวๆ โอเค พังละ ชนะได้อยู่ครับ CMG ชนะได้แต่ว่ามีความรู้สึกเลยว่ามันลำบากอยู่ แต่ว่าเกือบแล้วว่า เกือบแล้วว่า tier 5ความไม่ไหวมันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะ เนาะ ผมว่าต้องใช้ความสามารถของ hero ไหมเผา map ใช้ดีกว่า โอ้ยเหมือนจะไม่ไหวแฮะ ขายแล้วซื้อ เทคนิคนี้ก็ลืมไป โอเค เรากลับมาผ่อนคลายกับความชิลนี้ได้อีกแล้ว เมื่อกี้พวกมันเยอะมากครับ กังวลสุดๆ แต่ว่าสบายแล้ว <coughs> ผมก็เปลี่ยนไอ้เจ้านี่กลายเป็นสายบนไปเลย ไอ้สายใช่สายบน สายยิงกระสุนกระจายนะครับ แต่มี Flying Fortress ละ ผ่อนคลายเลยแหละ 30,000 กับอีก 600 น่าจะได้พอดีพอดีนะ โอ้โห พอได้กลายมาเป็น tier 5ปุ๊บ ความสบายนี่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งระดับเลยครับ มันเก่งจริง กระสุนที่มันออกมายิงเพิ่มขึ้น 3 เท่า โอ้โห ความเร็วในการยิงเพิ่มขึ้น ความแรงเพิ่มขึ้น คุ้มค่ากับการเป็น tier 5จริงๆ 20,000 อีกนิดนึง อีกไม่ถึงหมื่น ดีแล้วล่ะที่เลือกเล่นสายนี้ วัดวัดไปเลย แล้วจะสังเกตว่าผมไม่ปรับสเปค เอ้ย ผมไม่ปรับไอ้ตัวนี้ให้กลายเป็นรูปแบบอื่นนอกจาก Infinite เพราะมันค่อนข้างที่จะโจมตีได้ครอบคลุมมากยิ่งกว่า พยายามให้เครื่องบินมันอยู่ในวงตรงกลางให้ได้มากที่สุดครับ จะมี 30,000 แล้ว 30,600 ก็จะได้มา ถ้าได้ tier 5 มาการโจมตีพวก MOAB ก็จะเชื่อมั่นได้เพิ่มขึ้นอีกได้ละ พอ missile ที่มันปล่อยออกไปยิงอะถล่มอะมันแรงมากครับ แต่มันยิงใส่แต่ MOAB เท่านั้น โอ้โห DDT ไม่มีปัญหาเลย รอลุ้นด่าน 95 กัน ผมทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว นี่คือ max ที่ผมแบบคิดว่าดีที่สุดในด่านนี้ละ 95 ดูว่า DDT จะมาได้ไกลขนาดไหนนะครับ มาแล้ว ยิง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  สบาย รู้เลยว่าสบาย ชิลมาก 96 ล่ะ 96 ไม่มีปัญหา ถ้าเราผ่าน 95 ได้ 96 ก็เหมือนเป็นด่านพักผ่อน นิดหน่อย 97 missile ถล่มไป 981 ในด่านอันตราย แต่พร้อมสักขนาดนี้มีเหลือจะกลัว โอ้โห CMG พังค่อนข้างไวนะ โดนกระสุนกระหน่ำแบบหนักหน่วงชนะง่ายเลย 99 DDT เสริมเหล็ก
Incinerated.
ผมไม่กด skill ด้วยอะเนี่ย คือใจแข็งไม่กดเลย
BAT.
แต่เจ้านี้ผมเผาหน่อย เพื่อ buff ครับ buff ให้กับเครื่องบินทุกลำ เผามันด้วย โอเคพังแล้ว โอ้โหประธานนี้ ยกให้กับ Flying Fortress จริงๆ แต่ได้รางวัลมาแค่ Insta Monkey Bomb Shooter 000 ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับ ยอดเยี่ยม hero ตัวเนี้ย ให้มันอยู่ไว้ให้มันอยู่ในระยะครับ เพราะมันจะ buff แบบนี้ได้เห็นวงที่มันวุ้มๆออกมาไหม นั่นแหละมันคือการ buff ให้สามารถโจมตีเหล็กได้ และก็มีการโจมตีทะลุทะลวงเพิ่มขึ้น ถือว่าดีมากเลยครับ ชิล <laughs> เหมือนจะยากแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นไง มันแค่กังวลว่าเฮ้ยเราจะผ่านได้หรือเปล่า แต่ก็สามารถผ่านได้ดี เอาละครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้น่าจะเพียงพอแล้วล่ะ เป็นไงครับ คิดว่า Flying Fortress อันนี้แข็งแกร่งมากขนาดไหนกัน ถ้าให้เทียบกันระหว่างเครื่องบินสายบนกับสายล่าง คุณคิดว่าอันไหนดีกว่า แล้วการหยิบสายบน tier 5มากับการเอา Spectre มาเพิ่มอีกตัว คุณคิดว่าตัวไหนเป็น option ที่ดีกว่า สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ เพราะว่าบางทีอะ Spectre มันก็ดีกว่าจริงๆ ในบางด่านในบางสถานการณ์ ก็อยากจะรู้จากความเห็นทุกๆคนนะครับ ว่าชอบตัวไหนมากกว่ากัน เอานะ เอาละ ก็ถ้าชอบคลิปนี้สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นะครับ ส่วนผมPunzaHoneyเนี่ย คงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะ ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม